สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นปั๊ม2นิ้วครับโคชินนะครับเครื่องก็เป็นซูบารุนะครับ 45 แรงนะครับ เครื่องเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ โคชินเจแปนนะครับ โครงกระติกเป็นรุ่นใหม่นะครับเข้าออก2นิ้วนะครับตัวนี้ก็ซูบารุเช่นกันนะครับสีดำนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับ มีตัวนี้มาด้วยนะครับตัวนี้ ปลดเร็วนะครับ ทั้งบนทั้งข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับสภาพใหม่นะครับ นี่นะครับ เครื่องติดแล้วทั้งคู่นะครับ เครื่องไม่ได้มีการซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพใหม่นะครับ2นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็มีปลดเร็วมาเหมือนกันนะครับถอดได้นะครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ โคชินเจแปนนะครับเครื่องซูบารุนะครับ กับโรบินกับตัวเดียวกันนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ สนใจก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามากันได้นะครับเครื่อง 4.5 แรงนะครับเพียงพอนะที่จะปั่นเลยนะครับ ปั๊มกระติกรุ่นใหม่นะครับเติมน้ำแค่เต็มกระติกนะครับในสายนี้ไม่ต้องนั่นก็ได้ครับไม่ต้องเติมก็ได้นะครับจะดูดขึ้นนะครับตัวนี้ตัวถ่ายน้ำนะครับ นี่นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ